เจริญพร ญาติโยม หมู่ชนทั้งหลาย พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้เป็นวันพระ อาตมาก็อยากจะพูดถึงเรื่องธรรมะ จากที่ได้รับข้อมูลข่าวสาร การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนี่ย อาตมาเห็นว่ามีการตื่นตัวสนใจธรรมะกันเยอะ หรือว่าเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะอาตมาก็สนใจธรรมะก็เลยเห็นข้อมูลข่าวสารในเรื่องของธรรมะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติเนี่ย จะได้รับข้อมูลข่าวสารตรงนี้เยอะมาก ก็เห็นว่ามีการตื่นตัวกันเรื่องการเจริญสติเนี่ยเยอะที่สุด นอกจากในรูปแบบแล้ว ก็ยังมีนอกรูปแบบ การเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ย ตอนนี้เป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมกันโดยวงกว้าง แล้วก็มีการเรียนรู้กันอย่างเปิดเผยแล้วก็กว้างขวางจริงๆ เรื่องของการเจริญสติในชีวิตประจำวันนี่ จากการได้รับข้อมูลข่าวสารนี่ จะเห็นว่าแม้แต่ฝรั่งต่างชาติชาวยุโรปอเมริกาเนี่ย เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการเจริญสติ นำไปพัฒนาธุรกิจก็ตาม ทางการแพทย์ก็ตาม แล้วก็อะไรอะไรอีกหลายๆ ส่วนโดยใช้สติเข้าไปรวมอยู่ในกิจกรรมนั้นๆ ด้วย อาตมาก็รู้สึกเสียดายนะ ถ้าคนไทยเรา ซึ่งเป็นชอบประกาศตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชน แล้วก็คอยจะคิดอยู่เสมอว่าเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ว่าต่างชาติเนี่ย เขาก็เอาพูดง่ายของดีอ่ะ เราก็เสียดายครับ เราติดอยู่แค่ขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรม เท่านั้นจริงๆ น่าเสียดาย จะ มีกลุ่มหนึ่งหรือว่า อาตมาก็ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นกลุ่มน้อยแล้วกันเรียกว่า กลุ่มหนึ่ง ก็จำนวนมากแหละครับที่สนใจในการเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน คือเอาสติไปใช้ในชีวิตประจำวันเลย ทั้งการทำงานก็ตาม การมีเวลาว่างก็ตาม ใช้สติเนี่ยเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นรู้นั่นเอง เนี่ยเรียกว่าจะได้ เอาธรรมะไปใช้บ้างเรียกว่า ไม่เสียทีที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ฝรั่งเนี่ยเขารู้จัก ฝรั่งต่างชาติหรือว่าคนยุโรปอเมริกาเนี่ยเขารู้จักพุทธศาสนาที่หลังเรา แต่ว่าเขาไปไกลครับเดี๋ยวนี้ เขารู้จัก เลือกเฟ้นเอา หลักๆเลยคือธรรมะ คือ หัวข้อธรรมนั่นไปใช้เลยเรียกว่าเขาฉลาดในการเลือก อาตมาก็ยังคิดว่าต่อไปถ้า พุทธศาสนาถ้าเราไม่รักษาไว้เสื่อมไปจากประเทศไทยเนี่ยอาจจะไปเจริญรุ่งเรืองในแถบยุโรปอเมริกา เพราะตอนนี้เขาสามารถ รู้จักคำว่าสติแล้วก็เอาสติไปใช้ทั้งการงานและการแพทย์ ถือว่าดีครับจากข้อมูลข่าวสารที่ได้มา เนี่ยมันเหมือน ทำให้เขาตื่นเลยเหมือนไปปลุก ชาวยุโรปชาวอเมริกาให้ตื่นทั้งที่ เราบางส่วนเนี่ยเราบางส่วนนะครับยังสลึมสลืออยู่เลย ยัง เขาเรียกว่า อะไรอะ ยังไม่ตื่นเท่าที่ควรทั้งที่เรานับถือพุทธศาสนามาเป็นเวลายาวนานแล้ว ด้วย อะไรอาตมาก็ไม่อยากจะวิจารณ์แล้วกัน เราพยายาม ที่ จะไม่เรียนรู้หรือว่าพยายามที่จะหยุดอยู่แค่ ขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรมเท่านั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่เห็นก็คือว่าเราหยุดอยู่แค่นั้นจริงๆจะเป็นการ ประมาทหรือว่าเป็นการดูหมิ่นคนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าจากข้อมูลข่าวสารที่ได้มา ก็เห็นว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในวงกว้าง ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ กลุ่มใหญ่ๆ เลยก็ว่าได้ ก็ขอฝากเอาไว้นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องการเจริญสติ ความรู้สึกตัวเพื่อการตื่นรู้เนี่ยได้จากข้อมูลทาง YouTube ทาง Facebook อะไรก็แล้วแต่ที่มีข้อมูลข่าวสารเรื่องความรู้สึกตัวการตื่นรู้นี่แหละครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าเราปล่อยเวลาให้ผ่านไป เพราะว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เรียกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เวลาว่างด้วย ทำได้ตลอดเวลา แบบที่อาตมาเคยได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าการเจริญสติเนี่ยทำได้ทุกครั้งที่มีความรู้สึกตัว นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยครับ ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวนั่นแหละครับ คือการปฏิบัติ การเจริญสติแหละครับ ขณะที่เรารู้สึกตัวนี่แหละครับ คือการเจริญสติ ฉะนั้นเราก็ควรรู้สึกตัวบ่อยๆ รู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ จุดเริ่มต้นของการเจริญสติ จุดเริ่มต้นของความรู้สึกตัว คือให้รู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ให้รู้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน นั่นแหละครับเป็นการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เวลาไหนก็ได้ครับ ทำงานก็ให้รู้อยู่ว่าทำงานอยู่ ให้มีสติอยู่กับการทำงาน ให้มีความรู้สึกตัวอยู่กับการทำงาน ให้รู้อยู่ขณะขณะ อย่าไปนึกถึงอดีตหรือว่าอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันจริงๆ นั่นแหละครับเป็นการเจริญสติในชีวิตประจำวัน หรือว่าสติปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ลองทำดูครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ มีแต่คำว่าได้อย่างเดียว มีแต่ประโยชน์อย่างเดียว เจริญพรฝากไว้นะครับ สาธุ สาธุ เจริญพร